ខ្ញុំត្រូវការអេនឡានទូយុកទៅទៅទៅយកហើយគិតរីកចោលជាអេនមើលលក់យ៉ាងធម្មតាឆ្លាតមិនគាត់នៅពិបាកអញ្ចឹងគាត់ថតរេះពិបាកអញឡើយមកយកបេះរកអេនហ្វ្រីដល់គ្រីដល់គ្រូវាជឿតើមិនតើទៅណែឲ្យចេញទៅថ្ងៃធម្មតាជួយនោះអោវាឡៃចូលរោងតាមទៅទៅតែយកសំត្រ ถอดแสบนะครับประกันแงงนี่แกงกระสบับแต่ปักนิ้วปวดขนาดครับเถื่งมือนี่ต่ำเม,มือกี้นี่ปวดขนาดตกำขึ้นบมดลงหลายทำไมวย้ำเว้นนะปกติกำขึ้นนะสิลงหลายกว่า ตัวก็ละกลางงามเลยครับนี่ปล่างง่ายในเป็นไรข้างนีถถาาน้ถ้าจากจับตันถ้ากห่อยดระว่างนี่ตำมือเราเโอ้ยกวดขนาดไม, <laughs> ม่เต็บแบบนะ ออยเตอปุ๋งเนี่ยตุกดดจะออกกี่นาะอันนี้แม่นบูกหอยคงมั้งครับหอยโคงหอยเชอรี่หอยเชอรีหอ่หอยโคงก็คอยมีแล้วมีแต่หอยเชอรี่เออมีปลาลดนั่ตัวหนึ่งใส่ไปอย่างไรมือขึ้นครับมันปลาตายไปเหรอ

ก็กระเสิบโปรยนะครูไม่ได้ถ้านะกับท่านถ้าครูไม่ได้ให้ไปถ้าแม่นแล้วอ่ะก็ต้องจะเป็นใหม่ดีอ่ะทีลูกใหญ่ขึ้นไม่ได้ทําบ่นเลยชอบเสือตํารวจกี่กระเสิบวังกี่กระนานนี้มันใจเนะบ่เปลี่ยนไทยโลช่วยแม่สดใดอบฉับอาจารย์จีบเล๊ะใหญ่ก็อรดาลคันยืนก็โอ้ปัดตรงนี้มันใหญ่ครับ ໃຫຍ່ແຮງເດີ້ໃຫຍ່ນັ້ນກິນໂຕບ່ອຍໄວຍິງປົງຕານັງສະເລດເທີ້ນະລະດາລິດໂຕບ່ອຍໄວຈີ້ລະເຕະອາຈານໃດຍິງໄທຍິງມະໂຫຍິງສະເລດບໍ່ປີກະນົງເທີ້ຈແອງອ້ອຍວີຖຸຍຍິງມະໂຫສະເລດນະກິນຄອງທີ່ຈິວຈິວນີ້ກິມຸນໃຫຍ່ນະ